ไหนคุณคิดว่าวันนี้ภารกิจของเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ลองเดากันเล่นๆเฉยๆเดินป่า
ผมว่าเดินป่าไหม
ผมดูทรงแล้วน่าจะเดินป่า
อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเข้าค่ายลูกเสือ
เฮ้ย
ก่อไฟ
ก่อไฟก่อไฟ ชุดได้ชุดติดแกมนิดนึง
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่การปีนเขาอะได้หมด
ปีนเลย
เฮ้ยผมว่าผมปีนได้ผมผมโตลพบุรีผมโตลพบุรี
เราขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าของด้วยฮะ
เจ้าของ
เจ้าของเจ้าของมาพร้อมกับคนรถของเขา
โอ้โห เอาตรงนะผมเนี่ยขี่บิ๊กไบค์มาหลายที่แล้วในประเทศไทยแต่ว่ายังไม่เคยมาที่แบบนี้เลยต้องบอกเลยว่าเป็นที่ที่แบบโอ้โห เอาไม่ส่งให้กูเลย
เราก็ไม่มี
กันกันเดียว
บอกทำไมเราเล่นเลย
บอกแล้วว่าคำว่าที่ให้บอกที่ที่ที่
ที่
ที่
สามสองเอาไป
ผมบอกเลยว่าที่นี้นี่คือแบบที่แบบที่
ที่
ที่ เป็นที่ที่
ที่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 
ขาวมากครับ
ขาวมากขาวมาก
แค่นี้เลยเหรอ
หมายถึงตึกขาว
หอขาวมาก
เออโห
ได้ได้ขาวจริงขาวจริง
ไม่ไม่ผมเห็นขาวเห็นอันนี้ขาวเห็นอันนี้ขาว
ก็ไหนๆแล้วเราก็มาถึงจังหวัดสระบุรีเราก็จะต้องได้อีสของดีจังหวัดสระบุรีนั่นก็คือ กะหรี่ปั๊บตาปุ๊บ
ทีมก็ไม่ค่อยเป็นสิริมงคลเท่าไหร่นะป๊อป
ทำไมอ่ะ
ไก่อะทีมไก่
ไก่อะเฮ้ยทำไมมันไก่จังทีมนู้นน่ะ
ทีมตัวเองเลิศมากมั้งไอ้ถั่วไอ้ถั่ว
เฮ้ยคุยอะไรกันอะอยากเผือกว่ะ
ภารกิจทีมเรา ภารกิจทีมเราเนี่ยมันมันใช้ความจำ
ครับผม
มันใช้ความจำซึ่งทีมเราไม่ค่อยมี
เฮ้ยแต่คุณง่ายเลยดิ
ง่ายเลย
พวกคุณเพิ่งผ่านแบบประสบการณ์กับการอ่านบทมา
โอ้โหแต่แต่ว่าสิบเทคไงสิบเทคไง
ถ้าเรื่องนี้ต้องไว้ใจเลย
ไว้ใจท๊อปเทนได้
ไม่ได้
เราอยู่ในยุคแบบอนาคตอิเล็กทรอนิกส์แล้ว
แต่ว่ากฎก็คือกฎ
ไม่กฎมีไว้โกงกฎมีไว้โกง นี่ไงพวกคุณโดนยึดโทรศัพท์ใช่ไหมผมไปเอามาแล้ว
เฮ้ย
นี่ บอกได้เลยว่าเราเน้นยุคสแกนอยู่แล้วเดี๋ยววันนี้ป๋าป๋าเปย์เองนะจ๊ะนิว
แต่ถ้ามันจะชนะมันก็ชนะถ้าเรามีจิตใจที่แบบรับรู้ในรสของพระธรรมเนี่ย
รู้ซึ้ง
รู้ซึ้งในรสของพระธรรมเนี่ยถ้าเราแต่งตัวสวยเดี๋ยวเราก็ชนะเอง อันนี้คือเรากำลังไปตามหาชุดกันอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเออภารกิจแรกเนี่ยคือชุดก็จะหลบซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆของจังหวัดเราก็จะต้องขึ้นรถไปหากัน
เดี๋ยวนะจังหวัดเลยเหรอ
เลยเหรอ เอาไม่ใช่เหรอ
ของที่นี่พอ
อ๋อเป็น
เตรียมไปแล้วเขาเตรียมไปแล้ว
เป็นชุดของที่นี่ที่เขาเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเลือกกันว่าจะแต่งตัวออกมาจะแบบจะสไตล์ไหนใครอยากจะสวยสไตล์ไหนแบบไหนแบบสวยไทย
มี option หล่อไหม
option หล่อก็อาจจะพอมีบ้าง
ทุกดอกจะออกมาด้วยกัน